สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมFinal Fight เมียข้าใครอย่าแตะ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Final Fight ภาค 1 นี้ เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์นะครับ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Tak Oda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วบอกตรงนี้เลยว่า เราอะสังเกตที่จริงผมเหลือ4ตัวใช่ไหม แล้วทำไมถึง5เหลือ5ตัวเท่าเดิม คือ ผมได้เล่นอีกรอบหนึ่งนะ แล้วด่านนี้เหรอ ด่านนี้ยากไหม ยากนะ แล้วฉากก็ยาวขึ้น ผมยังคิดอยู่ว่าเราจะเล่นยังไง เพราะเราก็ ไม่อยากที่ว่าให้มันรีบตายไง หรือว่าจะเล่นแบบ เล่นแล้ว save อะไรอย่างเงี้ย เล่นแล้ว save จุดเกิดอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างสมมติว่าผมรักษาพลังรักษาตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยับไปทีละนิดอ่ะ อันนั้นน่าจะดีกว่า แต่ผมมากกลัวว่า คนดูมันไม่ถูกใจ เพราะยังไงผมเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้ว ได้ดาบได้ดาบ โอเค ต่อไปก็บนรถไฟ ด่านยากด่านยาก ถอยหลังติดกำแพง ค่อยๆเดินไปนะครับ เดินเดินไปแล้วก็หยุด <laughs> น่ากลัวน่ากลัว คือผมก็บอกอยู่แล้วเนาะว่า เราไม่ได้เก่งแบบยังไง อย่างใครเขา พูดถึงแล้วมันยากนะ ค่อยๆต่อยนะครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวคอยดูข้างหลังผมก็จะมาเห็นป่ะ หลบหลบหลบตรงถังนี่แหละ ถังช่วยชีวิต ทำไม เอาของไอ้นี่พวกดาบใหญ่มันล่อเหรอ ไม่สอน โอเคเลือดมันลดแล้ว โอ้ จะปาอะไรมานะ โอเค หลังต่อยมัน หลังชนฝา ตัวนี้ยากนะครับ จับทุ่มดิ โอ้ ผมคิดไว้ว่าจะต้องตายประมาณสัก2ตัวแหละ ยอมมัน โอ้ ยากมากนะครับ ทีนี้เราก็มาหยิบปั๊บนี่เลย ตีข้างบนก่อน ทันไหมเนี่ย ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย ยังไม่แตกอีกเหรอ เย่ perfect โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน